มุ่งมั่นมาก
แสดงว่าหิว อันนี้ดีอ่ะอันนี้แบบ
นอนน่าทานเนาะ เลยเหรอ
อยู่ไหนให้ทาย
มีเด็กหาเรื่องจ่ายเงินค่ะ เออ
เอาของมาน้อย
ไม่ได้ซื้อ เหมือนมาไม่ถึงเนี้ยเหรอ
ทีจะมานิวยอร์กมันต้องมีคอน
ไม่ใช่ว่านานๆทีทำอย่างกับแบบว่าจะมาได้เลยอย่างนี้ <laughs> โอ๊ย
อีกมาอีก
เดี๋ยวมาอีกมา มา
บอกอย่างนี้ได้ไหม อย่าปล่อยให้หวังกันอีกแล้ว ฉันรับไม่ไหว เธอมีหนึ่งใจให้ไปแต่ ต้องมาก็สิต้องมาคงไม่ไหว อีเมลมันใจที่ว่า